มันรู้สึกเสียใจมาก เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัว อืม กับเรื่องแบบนี้ เพราะว่าตอนนั้นก็คือกำลังจะกลับบ้านอยู่แล้ว เหลือ เหลืออีกไม่กี่วัน แต่น้องชายมาเสียก่อนก็มาอยู่เกาหลีแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาษา ไปทำงานอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย อาจจะไม่เข้าใจ แล้วก็โดนบ่น อาจจะเกิดความเครียดครับ
굉장히 괴로워하고 고통스러워하는 경우들도 많이 보는데, 아, 이거 힘들어 죽겠습니다. 뭐 이런 얘기들 이제 불합리한 상황 같은 것들을 겪다 보니까 아무래도 그런 심적 고통은 우리보다 클 수 있다라는 생각을 합니다.
ทุกคนเกี่ยวกับการคิดสั้นเคยคุยกับคนอื่นบ้างไหม ในครอบครัว เพื่อน เหนื่อยมาก และเขาพูดว่าอยากตาย พวกเราควรจะช่วยพูดว่ายังไงดี จากวิดีโอนี้ ยี่สิบ นาทีเกี่ยวกับการคิดสั้นฆ่าตัวตาย และความสามารถที่จะป้องกัน มีการดำเนินการพูดคุยอยู่ การดูวิดีโอนี้ของคุณ สนใจและฝึกฝนเล็กๆน้อยๆ เพื่อปกป้องคนที่คุณรัก จำไว้ว่ามันอาจเป็นจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ได้หลังปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แรงงานต่างชาติพำนักที่ประเทศเกาหลีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเพิ่มขึ้นของชาวต่างชาติตัวเลขผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน การเสียชีวิตจากการทำงานยังครองอันดับอยู่ ประมาณนั้นการเปิดเผยสภาพที่ทำงานมีความหมายรวมถึงตรงนั้นด้วยการดับชีวิตของตัวเองแบบอิสระของแรงงานชาวต่างชาติเกิดขึ้น นอกจากนี้สาเหตุที่แน่ชัดของการตายไม่สามารถเข้าใจได้แท้จริงยังมีอีกมากมาย อุบัติเหตุจากการทำงานและการฆ่าตัวตายในสภาพทำงานที่ไม่ดี จำนวนคนไทยที่จบชีวิตเพียงแค่มันเพิ่งเริ่มขึ้น อย่างนี้เรามาฟังทั้งสามท่านพูดคุยกันค่ะ ต่อไปจะมีประสบการณ์การคิดสั้น เป็นเรื่องราวของผู้ที่ถูกทิ้งไว้ด้านหลังให้พูดถึง เรื่องราวของพวกเขาที่คุยนั้น ยังเป็นเรื่องราวของพวกเราทุกคนด้วย
อืมน้องซะน้องชายเป็นคนนิสัยดีครับ เอ่อ เป็นคนที่ส่งเสียครอบครัวมาตลอด มาอยู่ด้วยกันที่เกาหลี อาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูด ก็เก็บตัวเงียบ ก็ ไม่คิดว่าน้องชาย จะมีปัญหานะครับ โรงงาน อาจจะเป็นแบบหัวหน้างาน คนนี้สั่งแบบนี้คนนี้สั่งแบบนี้ คือเราเป็นลูกน้อง อาจจะมีปัญหา ตรงนี้ด้วยครับ เกิดความเครียดครับ พวกนี้ ครับเครียดเครียดไม่ได้หลับไม่นอนตอนกลางคืน
본인들이 일단 감추는 경우가 많으니까요. 근데 이제 어느 정도 가까워지고 이러다 보면은 그런 얘기들을 들을 때가 있는데, 보통은 한국인들보다 노동의 강도가 일단은 강하고요. 일단 최저임금보다도 적게 받는 상황에서 그마저도 사장한테 이제 월급이 떼이는 경우들이 이제 많이 있다 보니까 폭력 같은 거에 노출되어 있는 것도 많거든요. 술 먹고 그 관리자가 자주 뭐 이렇게 손찌검만 한다, 그러니까 막 이제 그런 경우들도 더러 있으니까 입장을 바꿔서 제가 그런 일을 하고 있다라면은 굉장히 수치스러울 것 같고, 그 자체가 저도 물론 회사 생활 한국에서 해봤으니까 그런 이제 강압적인 분위기에서 일해봤을 적에 정말 회사 나가기가 정말 싫었거든요. 그런 것을 이렇게 견주어서 생각하면은 그런 것에 쉽게 우리보다 노출되어 있고, 더군다나 말이 되면은 대화로라도 풀 수 있는 부분인데 일차적으로 그분들은 언어적인 어떤 핸디캡을 갖고 있으니까.
이주해서 산다는 것이 굉장히 어렵습니다. 그래서 어느 나라나 어, 이주민들의 삶이 경제적으로 뭐 부유하든 경제적으로 어렵든 이주라고 하는 것 자체가 높은 스트레스이기 때문에 첫 번째로 이제 높은 스트레스로 인해서 그런 미치는 영향이 하나 있고요. 또 두 번째는 아무래도 이 노동 조건이나 환경이 조금 더 열악하고 힘들기 때문에 거기서 오는 스트레스도 굉장히 큰 것 같아요. 그리고 언어적 의사소통이 조금 더 원활히 잘 돼서 어, 이해를 받고 또 이해를 하고 그렇게 해서 서로 어, 의사소통이 빨리 돼가지고 여러 가지 오해나 이런 게 풀리면 좋은데, 그런 언어적 의사소통의 어려움도 또 이주 노동자가 조금 더 자기의 어려움을 푸는데 큰 어려움을 주는 문제가 되는 것 같고요.
ครับผม ถ้า ยังมีคนคิดแบบนั้นอยู่ผมว่าอืมปัญหามันมีทางออกมันมีทางแก้ คือถ้ามีปัญหาให้ปรึกษาคนรอบข้าง อย่างน้อยเราก็มีคนที่เรา มีคนที่เป็นห่วงเราอยู่ มีคนรัก มีคนห่วง ให้คิดให้คิดถึงตรงนี้ เราไม่ใช่อยู่ตัวคนเดียว
자신의 어떤 삶에 대한 어떤 책임감 있는 자세라고 하는 거, 그러니까 내가 죽음으로 인해서 그것이 모든 것이 해결된다면은 그럴 수 있을 것 같아요. 근데 전혀 그렇지가 않다라는 거예요. 남은 사람은 여전히 더, 더욱더 큰 고통을 갖고 살게 되는데, 그 자기가 사랑했던 뭐 우리 부모 형제들이 나로 인해서 더 큰 고통을 받고 있다라는 것들, 그런 것을 생각하면은 한 번 더 재고를 해봐라.
이주노동자 분들은 말할 기회가 더 없는 것 같아요. 말할 기회가 없었기 때문에 들어주는 기회가 더 소중한 것 같아요. 내 편이 나를 이해하면서 들어주는구나. 이런 기회를 통해서 좀 쌓인 게 많이 풀릴 것 같아요. 이주해온 이곳에 내가 있을 자리가 굉장히 없다고 생각하는데, 아, 이 사람 옆에 있으면 되겠다. 우리는 단지 존중하며 들어줬을 뿐이라고 생각하지만 이 사람에게는 어떤 하나의 계기가 된다.
คนรอบตัวเราที่เขาเหนื่อยแล้ว คิดสั้นอยู่รอบตัวทั้งหลาย พวกเราป้องกันเขาได้ ตั้งแต่การคิดฆ่าตัวตาย เราสามารถช่วยเขาได้ คนกลุ่มเป้าหมายที่ต้องระวังสำหรับการคิดสั้น ควรมีบริการให้คำปรึกษาอย่างกระตือรือร้น ต้องให้เขาได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อป้องกันการกระทำของพวกเขาได้ เคารพในการมีชีวิตรอด เป็นปรัชญาสำคัญของการอบรมการป้องกันชีวิตครั้งนี้
생생하게 포착하기.
명확하게 물어보기.
존중하는 태도로 들어주기, 중요사항 전해주기.
คนรอบตัวที่คิดสั้นเกี่ยวกับการฆ่าตัวตาย ถ้าหากว่าปรากฏว่าเขาเหนื่อย เราต้องทำให้เขารู้ว่าชีวิตคนเรานั้นสำคัญ ลองเริ่มต้นกับการสนทนานี้ดูค่ะ การคิดสั้นฆ่าตัวตายของคนรอบตัวนั้น ต้องค้นหาวิธีการเพื่อที่ทำการเปลี่ยนแปลง เขาเหล่านั้น ภาษา ท่าทาง สถานการณ์ มีการเปลี่ยนแปลงออกมาอย่างไร การที่เราจะรับรู้ได้อย่างชัดเจนแน่ชัด เป็นกลยุทธ์ที่จะป้องกันชีวิตของเขาข้อแรก ครอบครัวหรือเพื่อนของเราได้พูดออกมาว่าเขาอยากตาย หรือเขาแสดงออกทางอ้อมว่าเขาเหนื่อยมาก แสดงแบบนี้ออกมา การไม่นอนหรือการนอนมากเกินไป การเบื่ออาหารหรือการกินเยอะ รอบข้างมีความคิดแปรปรวน เลี่ยงพบผู้คน ทำร้ายตัวเอง ลักษณะภายนอกที่ไม่ค่อยใส่ใจ หากมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แล้ว ลำบากทางการเงิน เคยเสียใจมาก ความเหงา โรคร้ายแรง ความรุนแรงอื่นๆ ถ้าทำให้เกิดความเครียดแล้ว สิ่งเหล่านี้สามารถนำไปสู่การคิดสั้นได้ จากนี้ผ่านบทสัมภาษณ์ มาดูระดับของการเฝ้าระวังกันดูค่ะ
ไม่แกจะเป็นคนเงียบไม่ไม่พูดเลยครับ ปกติก็คุยกันก็หยอกล้อกันเล่น แต่ตั้งแต่เกิดเรื่องจะไม่พูดเงียบเก็บตัว อยากไปไหนก็ไป ไปแบบไม่บอกไม่กล่าวครับเครียดเครียดไม่ได้หลับไม่นอนตอนกลางคืน คือยานอนหลับช่วยให้เรานอนหลับได้ครับถ้างั้นก็ไม่ไม่ไม่นอน ก็เสียใจที่ดูแลน้องไม่ดีช่วงนั้นก็พยายามอยากพาน้องกลับบ้าน แต่มันมีปัญหาเรื่องโควิดเข้ามาทำให้มันกลับประเทศยาก เข้าไปหาสถานทูต ก็ต้องมีเรื่องไอ้ทำเรื่องหลายๆอย่างกว่าจะกลับได้ ต้องใช้เวลา
ถ้าอย่างนั้นการปกป้องชีวิตตรวจสอบสถานการณ์ได้อย่างไร
애로사항 같은 것들 얘기할 적에 아, 이거 힘들어 죽겠습니다. 뭐 이런 얘기들 이제 뭐 어떻게 하죠? 뭐 이런 이제 적응이 좀 어려운 것 같아요. 우리 그런 분들은. 그러면 이제 전조가 이제 결국 그 무리들과 멀어지더라고요. 보면은 이제 그러면서 훅 떠나서 이제 사라지는 거죠. 그분들에게.
พวกเราต้องเช็คฝ่ายตรงข้าม แม้ว่าไม่มีการแสดงออกว่าอยากฆ่าตัวตาย แต่ระดับการคิดมีให้เห็นอย่างชัดเจน ต้องมีการพิจารณาตรวจสอบให้ได้ อย่างนี้แล้วลองขยับเข้าใกล้พวกเขาทั้งหลาย มีเรื่องอะไร หรือมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายหรือไม่ ลองถามแล้วก็พูดคุยดูค่ะ หากเพื่อนหรือครอบครัวมีข้อความเสียงที่ชัดเจนว่าอยากฆ่าตัวตาย การประยุกต์ใช้คำนี้ลองใช้เทคนิคในการถามดูเพื่อความแน่ใจ แล้วคนที่คิดสั้นอยากฆ่าตัวตายอยู่ ทำการถามเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายนั้น การพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับความคิดฆ่าตัวตาย ให้เขาล้มเลิก เราสามารถทำได้ค่ะ และความหวาดกลัวที่รู้สึก วางความตระหนักภาระในใจลง แล้วถามตัวเขายืนยันให้ชัดเจน และคำถามเกี่ยวกับการคิดสั้นนั้น ฝ่ายตรงข้าม เขาให้ความร่วมมือขนาดไหน จำเป็นต้องพิจารณาให้ออกค่ะ ก่อนอื่นเพื่อให้ประเมินระดับความเสี่ยง การคิดสั้นมีห้าข้ออะไรบ้าง ไม่คุ้นกับคำว่าการฆ่าตัวตาย ให้ลองฝึกพูดไว้คงจะดี
생명 존중의 명은 어, 뺑뺑 돌리지 말고 명확하게 물어봐라. 자살 그 자체에 대해서 물어보고 그 다음에 자살과 관련된 시도나 행위 이런 거에 대해서 아주 명확하게 물어보는 것이 오히려 도움이 된다. 근데 사실 이게 되게 어려운 것 같아요. 예, 어려운 것 같은데 예, 오히려 그거를 그렇게 말한 게 되면 사람들이 그걸 말함으로 인하여 어, 오히려 그런 자살 충동이 줄어든대요.
การที่เรารับรู้ถึงการคิดฆ่าตัวตาย การยืนยันที่ชัดเจนเกี่ยวกับการคิดสั้น ตอนที่คุณถามคู่สนทนานั้น ต้องตั้งใจฟังเขาอย่างชัดเจน บอกว่าการคิดสั้นฆ่าตัวตาย การประณามของอีกฝ่ายนั้น สิ่งเล็กๆน้อยๆถูกนับเป็นการไม่เปิดเผยความในใจได้ ตามประสบการณ์ของผม การเสนอแนะหรืออย่าสอน อย่าชี้แนะ ควรรับฟังเขา ให้เขาพูดเยอะๆ การนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ
มาทำงาน เรามีทำอย่างมีความสุข เรื่องมีปัญหาก็อย่าอย่าเก็บไว้คนเดียว มันขึ้นอยู่กับครอบครัว การให้กำลังใจกัน นี่แหละ สิ่งสำคัญคือคนรอบข้างพยายามให้กำลังใจ คือสิ่งที่ดีครับ
그분들과 어떤 대화하거나 뭐 할 적에 최대한 상처를 주지 말자. 그 외국인들과 친해지려면은 그만큼 같이 식사한다든가 밥 먹을 때 제일 친해지거든요. 그 분위기를 화기애애하기 위해서는 치킨 혹은 뭐 피자라든가 이렇게 들고 같이 가서 같이 먹자. 뭐 이제 그럼 저희도 좀 뭐 음식 준비할게요. 또 그렇게 하면 그 사람들도 되게 좋아해요. 그리고 그런 관계 속에서 그분들에게 제가 신뢰도 많이 받을 수가 있는 거고요. 그런 어떤 신뢰 속에서 어떤 뭔가 어려운 이런 상황을 이제 친하지 않으면 얘기할 수가 없잖아요. 어떻게 보면 자신의 치부가 될 수도 있는 부분입니다. 그런데 이제 그런 부분들을 얘기하고 하려고 하면은 그런 어떤 친분 관계가 놓여야 되는데 그 과정이 바로 이제 그런 게 필요한 거죠.
ตอนนี้คนที่อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องระวังมีขึ้น หลังจากรับรู้สัญญาณนั้นแล้ว ถามอย่างชัดเจนเกี่ยวกับการคิดฆ่าตัวตาย ถ้าคุณฟังด้วยอากัปกิริยาด้วยความเคารพ ท้ายแล้วสำหรับเพื่ออีกฝ่ายหนึ่ง เขาต้องถ่ายทอดสิ่งสำคัญของเขานั้นด้วย
공공 영역에서 우리 이주민 분들을 어, 대할 수 있는 기관들을 알려줘서 어떻게 도움을 받을 수 있는지에 대한 중요한 정보를 전해주는 게 이 생명지킴이가 이제 해야 하는 일을 담은 저희들의 전략이다. 이렇게 말씀드릴 수 있겠습니다.
ไม่ว่าจะเป็นสถานีอนามัยท้องถิ่นในเกาหลี ศูนย์ปรึกษาโรคทางจิต มีการตรวจสุขภาพทางจิตและการป้องกันการคิดสั้นบริการให้อยู่ ชวนเพื่อนๆเข้าปรึกษากับหน่วยงานที่เชี่ยวชาญ กระทั่งเขายินยอมได้ไปรับเข้าบริการแล้ว ศูนย์สวัสดิการความช่วยเหลือด้านจิตใจจะช่วยดูแลชีวิต ลองโทรปรึกษาหรือสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ
생생하게 포착하기. 자살 위험 신호를 보내고 있는지 많은 행동 장애의 번호를 포착해 주세요.
명확하게 물어보기. 자살에 대해 생각하고 있는지 명확하게 물어봐 주세요.
존중하는 태도로 들어주기. 비난하거나 조언하지 말고 있는 그대로 들어주세요. 중요사항 전해주기. 자살 생각으로 힘들어하는 사람에게 상담받을 수 있는 전문기관을 알려주고 동의를 받아 연계해주세요.
ตอนนี้การเรียนรู้กลยุทธ์ที่มีชีวิตรอดนั้นสำคัญ หากจำได้ดีแล้ว ลองตอบคำถามต่อไปนี้ดูค่ะ
เสียน้องชายไป ก็อยากเตือนทุกคน หรือว่ามีปัญหาอะไรก็อยากให้กำลังใจทุกคน ยังมีครอบครัวมีคนรัก สู้ต่อไป
우리의 어떤 삶의 목표가 뭔지 어떻게 나가야 하는지 모르겠지만 어디인지는 모르지만 우리는 그것을 향해서 또 나가야 하는 것이기 때문에 그 책임을 우리가 다 완수해야 되지 않겠느냐. 그것은 자기가 살고자 하는 노력과 같은 거거든요. 그런 것을 본인도 해야 한다.
생명지킴이, 영어로는 gatekeeper라고 하는데요. 본인 자신은 아주 힘들어서 어, 죽음의 길로 가고 있다, 이런 거를 잘 모르고 있을 때 주변 사람들이 이런 죽음의 길로 가고 있는 것을 잘 알아낼 수 있다면 그분들이 죽지 않고 살아날 수 있거든요. 이런 교육을 통해서 주변의 동료들을 지켜주는 사람들을 만들어야 되겠다, 이런 생각을 하고 있고요.
การเอื้อมมือเข้าไปในสถานการณ์อันวิกฤตเป็นงานหนึ่งที่ช่วยชีวิตของคนได้ ความสนใจที่จะฝึกฝนเล็กๆน้อยๆ ทำหน้าที่ช่วยชีวิตผู้คนได้ อย่างนี้แล้วทุกคนเรามาช่วยกันเถอะ